อย่างแรกนะครับ เปิดเข้ามาเออเปิดเข้ามาในหน้าจอของเราก่อนนะครับ <coughs> เข้าไปใน CapCut นะครับ อุ้ย โอเค อืม เรากดไปที่โปรเจกต์ <coughs> กดไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปภาพก่อน ผมเอาอันนี้ละกัน เพิ่มเลย โอเค เราพิมพ์ข้อความกันนะ พิมพ์ข้อความ อืม กด ปุ่ม กดปุ่ม ไม่เอาดีกว่า เอากดติดตามดีกว่า กดติดตาม กดติดตามเลย กดติดตาม หาอันที่มันเป็นไฟนีออน นีออนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมกดผิดนะ อย่าไปสนใจ อย่าไป เนี่ยนะครับ เราเลือกอันนี้เลย ได้แล้ว เดี๋ยว ใครจะเอาบับเบิ้ลเป็นฟอนต์ข้อความ เนี่ย ใครจะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะ ส่วนผมเอาแบบนี้ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เราเลือกฟอนต์ก่อนนะ ไม่เอา เอาภาพ เอาอันเคลื่อนไหวดีกว่า นะครับ เออ เอาพลิกขึ้นแล้วกัน โอเค ได้แล้ว ได้นะครับ ไปดูผลลัพธ์กัน ว้าว หล่อเท่เลยท่อ ไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย